สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ผ่านระบบการให้บริการสนับสนุนการพัฒนาธุรกิจ ภายใต้โครงการส่งเสริมผู้ประกอบการผ่านระบบ บี ดี เอส หรือ เอส เอ็ม อี ปัง ตังได้คือมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันมีผู้ประกอบการขึ้นทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้ว รวมจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ราย และมีผู้ให้บริการทางธุรกิจ หรือ บี ดี เอส พี ที่ขึ้นทะเบียน ยื่นข้อเสนอบริการเพิ่มมากขึ้นเป็นลำดับ ปัจจุบันมีถึง สี่ร้อยหก บริการ จาก เก้าสิบแปด หน่วยในทุกสาขาบริการ อาทิ การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานสินค้าและบริการ การเพิ่มผลิตภาพและประสิทธิภาพธุรกิจ การพัฒนาและบริหารธุรกิจ การพัฒนาช่องทางการจำหน่ายและการตลาดทั้งในและต่างประเทศ รวมไปถึงด้านการดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืน ซึ่งผู้ประกอบการสามารถเลือกบริการเพื่อพัฒนาธุรกิจได้เองตามความต้องการของแต่ละธุรกิจผ่าน
ประกอบการส่วนมากรู้ไหมครับว่าหน่วยงานรัฐมีการส่งเสริม เอส เอ็ม อี มีอะไรบ้างลองไปดูตามมากันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าให้ดูกันสดๆร้อนๆตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์เลยนะ ก็อย่างเช่นว่าเราจะพิมพ์ตรงนี้ไปนะครับว่าเครื่อง พี โอ เอส เครื่อง พี โอ เอส นี้ก็คือเครื่องที่ว่าเหมือนในเซเว่นนะครับ เป็นเครื่องติดติดสแกนสินค้านะครับ ก็โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับที่ทางรัฐสนับสนุนนะครับ ให้กับผู้ประกอบการ เราก็จะไปดูกันนะครับว่ามีเครื่องสแกนกี่เจ้าบ้างในนี้ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะครับ อย่างเช่นผู้ประกอบการจะเอาอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องนะครับ พร้อม service การบริการนะครับ อย่างเช่นนี้มีการรับรอง มีการดูแลฟรีค่าบริการซอฟต์แวร์ สิบสอง เดือนนะครับ บริการหลังการขายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ มีการสมมติว่าจะซื้อนะครับ เป็นคนปกติซื้อก็จะราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการใช้แพ็กเกจนะครับ ท่านสามารถใช้สิทธิ์โครงการนะครับ บี ดี เอส โดยชำระค่าบริการเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ และรับสิทธิการใช้ได้ทันที ก็สามารถที่จะเข้ามาใช้บริการนี้นะครับ ซื้อไอตัวของเครื่องตีดนี้นะครับ ราคาจริงราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ทางรัฐออกให้นะครับ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราจ่ายเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ หมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ทางรัฐออกให้ ตรงนี้ก็มีบริการที่ว่ารัฐสนับสนุนไม่เพียงแค่อันนี้อย่างเดียวนะครับ ระบบบัญชีนะครับ บัญชี ภาครัฐก็มีการสนับสนุนนะครับ หรือมี ผู้ที่ทำบริษัทบัญชีคอยให้คำแนะนำนะครับ
บี ดี เอส สมัครง่าย เพียงเป็นสมาชิก เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี ก่อน เพียงคลิกเข้าไปลงทะเบียนได้ที่ บิสพอร์ทัล ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นยืนยันตัวตนแล้วรอฟังผล เมื่อทราบผลแล้วก็สามารถยื่นข้อเสนอ รออนุมัติและทำสัญญา โดยลงนามในสัญญาอิเล็กทรอนิกส์ผ่านระบบ บี ดี เอส หรือลงนามในสัญญาด้วยตนเอง ณ ศูนย์บริการ เอส เอ็ม อี ครบวงจร โอ เอส เอส ทั่วประเทศ เพียงเท่านี้ก็สามารถเริ่มรับบริการและชำระค่าใช้จ่าย และเข้าสู่ระบบการรับตังค์ได้คืน ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ฮอตไลน์ สสว โทร หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง หรือโทรศัพท์ ศูนย์สอง สองเก้าแปด สามศูนย์ห้าหนึ่ง
บรรจุภัณฑ์ของพี่มารีก็ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ค่อยสวยงามเท่าที่ควร
หนูอยากมีวัตถุดิบมากพอที่จะผลิตผลงานออกไปเพื่อส่งออกทั้งส่งออกทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ
ยังต้องการได้รับคำแนะนำมากกว่านี้หรือเป็นที่ปรึกษาเพื่อให้ไปถึงปลายทางนะครับ
ก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะโครงการภาครัฐเนี่ยที่จะสนับสนุนของ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันมีอะไรดี